เอาใหม่ บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. เอาใหม่นะ มามียังไม่เคยพาท่องเนาะ เอาใหม่นะ ขอขมาพระรัตนตรัย Vandāmi
Vandāmi.
Buddhaṃ.
Buddhaṃ.
Sabbaṃ.
Sabbaṃ.
Me dosaṃ.
Me dosaṃ.
Khamatha me bhante.
Khamatha me bhante.
Vandāmi.
Vandāmi.
Dhammaṃ.
Dhammaṃ.
Sabbaṃ.
Sabbaṃ.
Me dosaṃ.
Me dosaṃ.
Khamatha me bhante.
Khamatha me bhante.
Vandāmi.
Vandāmi.
Saṅghaṃ.
Saṅghaṃ.
Sabbaṃ.
Sabbaṃ.
Me dosaṃ.
Me dosaṃ.
Khamatha me bhante.
Khamatha me bhante.
Namo.
Namo.
Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พี่นนท์พยายามสวดให้มีเสียงด้วยนะลูก อันนี้หม่ามียังไม่เคยพาท่องนะ พูดตามหม่ามีก่อนนะ อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
สัมพุทโธ
วิชา
วิชา
จรณะสัมปันโน
จรณะสัมปันโน
สุขโต
สุขโต
โลกวิทู
โลกวิทู
อนุตตโร
อนุตตโร
ปุริสธรรม
ปุริสธรรม
มะสารถิ
มะสารถิ
สัทธา
สัทธา
เทวมนุสสานัง
เทวมนุสสานัง
พุทโธภควาติ
พุทโธภควาติ
สวากขาโต
สวากขาโต
ภควตาธัมโม
ภควตาธัมโม
สันทิทิโก
สันทิทิโก
อากาลิโก
อากาลิโก
เอหิปัสสิโก
เอหิปัสสิโก
โอปนยิโก
โอปนยิโก
ปัจจัตตัง
ปัจจัตตัง
เวทิตาโพ
เวทิปัตโต
เวทิตาโพ
เวทิปัตโต
เวทิตาโพ
เวทิตาโพ
วินยูหิติ
วินยูหิติ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
อุชุปฏิปันโน
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
ยายาปฏิปันโน
ยายาปฏิปันโน
ภควโต
ภควโโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโน
สามีสัพปฏิปันโน
สามีจิปฏิปันโน
สามีสัพปฏิปัน
สามี
สามี
จิปฏิปันโน
จิปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อิทังยะติตัง
อิตัง
ยะทิทัง
ยะทิทัง
จัตตาริ
จัตตาริ
ปุริสา
ปุริสา
ยุคานิ
ยุคานิ
ปุริสายุคานิ
ปุริสายุคานิ
อัฏฐะ
อัฏฐะ
ปุริสบุคลา
ปุริสาบุคาลา
เอสะ
เอสา
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อาหุเนยโย
หายุเนย
อาหุเนยโย
อาหุนายโย
อาหุเนยโย
อาหุเนยโย
ปาหุเนยโย
ปาหุเนยโย
ทักขิเนยโย
ทักขิเนยโย
อัญชรีกรณิโย
อัญชลีกทันโย
อนุตตรัง
อนุตตรัง
ปุญญาเขตัง
ปุญญาเขตัง
โลกัสสาติ
โลสัสสะ
โลกัสสาติ
โลกัสสาติ
สวดมนต์บทนี้เป็นบทที่ยาก แต่ว่ามันก็มีคำซ้ำเยอะ มันก็จะจำได้ง่ายนะครับ ให้ลูกตั้งใจสวด ตรงนี้หม่ามีก็ฟังสวด ฟังหลวงตาสวดแล้วหม่ามีก็สวดตามแล้วหม่ามีก็พูดหม่ามีก็สวดได้ ไม่มีปัญหาเลย เอาอีกรอบนึงได้ไหมลูก ได้ไหมครับ
ได้
สุปฏิปันโน
สุปฏิปัน
เอาดังๆนะลูกนะ
โน
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
อุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
ยายาปฏิปันโน
ยายาปฏิปันโน
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโน
สามีปฏิปัน
สามีจิปฏิปันโน
สามี
จิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆเอาอีกรอบหนึ่งสามีจิปฏิปันโนเอาใหม่ลูกสามีจิปฏิปันโนเอาอีกรอบหนึ่งสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ เอาใหม่ ยะทิทัง จัตตาริ เอาใหม่ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ ปุริสยุคานิ อัฏฐะ อัฏฐะ
อัฏฐะ
ปุริสะ
ปุริสะ
บุคลา
บุคลา
เอสะ
เอสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อาหุเนยโย
อาหุเนยโย
ปาหุเนยโย
ปาหุเนยโย
ทักขิเนยโย
ทักขิเนยโย
อัญชรีกรณิโย
อัญชลีกทานิโย
อัญชรีกรณิโย
อัญชลีกรณิโย
อนุตตรัง
อนุตตรัง
ปุญญเขตัง
ปุญญเขตัง
โลกัสสาติ
โลกัสสาติ
เอาอีกรอบได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมครับ
ได้
เอาอีกรอบเนาะ โอเค เอาอีกรอบจะได้ผ่านบทยากไปได้ อันนี้ยากไหมลูก ยากนิดนึงเนาะ ยากนิดนึง อ่ะ เอาใหม่ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามี สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐาปุริสบุคคลา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญาเขตัง โลกัสสาติ เห็นไหม เหมือนนี้ท่องได้ กว่าจะท่องได้ เอาเบ๊เบ๊ โอเค ไว้ ต่อไป
นี่มา ใกล้ยังอ่ะ
ใกล้แล้วลูก ใกล้แล้ว อ่ะ ต่อไปบทอิติปิโส
เลขสองบทเหรอ
ครับ บทอิติปิโส Itipi so เอาพูดตามมามีก่อนนะ อิติปิโส
อิติปิโส
ภะคะวา
ภะคะวา
อะระหัง
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ
สัมพุทโธ
สัมมาสัมพุทโธ
สัมมาสัมพุทโธ
วิชา
วิชา
จะระณะสัม
จะนะนะสัม
ปันโน
ปันโน
สุขโต
สุขาโต
โลกวิทู
โลกาวิทู
อนุตตโร
อนุตตโร
ปุณปุริสธรรม
ปุณปุริสธรรม
ปุริสธรรม
ปุริปสธรรม
มาสารถิ
มาสาราธิ
สัทธา
สัทธา
เทวมนุษย์
เทวมนุษย์
สานัง
สานัง
พุทโธ
พุทโธ
ภะคะวาติ
ภะคะวาติ
มามีจะท่องบทอิติปิโสให้ดูนะ อ่านลูกดูมามีนะ มามีจะท่องได้ไหม ท่องได้ไหมนะ เอาดูนะ พี่นัทพนมมือ อิติปิโสภะคะวา ถ้าเกิดท่องได้ ถ้าเกิดลูกท่องได้ลูกขมิบปากไปพร้อมๆกันกับมามีนะ หนึ่ง อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ ไหมวันนี้ไปวัดตั้งแต่เด็กวันนี้ก็สวดได้เลย
ไม่บวชเป็น
วันนี้บวชเป็นพราหมณ์ไง บวชชีพราหมณ์บวชชีพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวที่ไม่ต้องโกนหัวไงลูก อ่ะต่อไปบทแผ่เมตตาให้แก่ตนเองใกล้แล้วลูกใกล้แล้วอ่ะ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด เก่งมากลูก ต่อไปบทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์นะครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด รอสักครู่นะ หมดหรือยังเอ่ย เอาหมดแล้วอ่ะ กราบลง3ครั้ง กราบ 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 เท้าขวาทับเท้าซ้าย ขาขวาทับขาซ้ายครับ มือขวาทับมือซ้าย นั่งสมาธิ นับ1ถึง30นะลูกนะ พุทโธ1ในใจนะลูกนะ ตาอย่าขยิบ ตาเราให้หลับแบบสบายๆ ไม่ต้องเกร็ง ถึงจะได้บุญนะ อ้าว พี่นัทหลับตาลงเบาๆ ตัวตรงลูก ตัวตรง อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนับนะ เดี๋ยวมัมมี่บอกให้เริ่มค่อยเริ่มนะลูกนะ เริ่ม พุทโธ1 พุทโธ2 นับช้าๆ ไม่ต้องรีบ นับเสร็จแล้วให้ลูกพนมมือไว้ระหว่างอกนะ เหมือนเดิมนะ ไม่ยุกยิกยุกยิกนะ ตั้งใจนับในใจลูกพี่นนท์ พี่นนท์ใจร้อนพี่นนท์ต้องฝึกพูดในใจครับ พุทโธ1ถึง30นะ เดี๋ยวนี้ไปเอาของให้นะ ใครนับเสร็จแล้วให้ประนมมือขึ้นระหว่างอกนะ ยุกยิกยุกยิกนะพี่นนท์นะมามี่จะให้พี่นนท์นับก่อนน้องเนนอนเอ็มลงน้องเนนอนเอ็มลงเอ็มลงลูกเอ็มลง น้องเนอยากทำกับพี่ โอ้น้องเนจะฝึกทำกับพี่เหรอ นะ นั่งสมาธิไม่กวนพี่เด้อ ไม่กวนพี่เด้อลูกเด้อ นั่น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 น้องเนเงียบอึ๊บเลย นั่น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  ถอยออกมาถอยออกมาพี่ไม่มีสมาธิแล้ว หายใจเข้าลึกๆเบาๆ
จ้า
นอนลง นอนลง นอนลงมามี่จะปิดไฟแล้ว
จ้า จ้า